ยังมันมันบดดักมาเลย
เฮ้ย เนี่ย โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่โกดังปลาเราครับ
มันก็บอกเนี่ยว่าปลาเราจะสู้หมาตัวลงเลย
จุดธูปหาเลย อยากพอแต่เสียต้องจุดธูปหาครับ
มันชอบ โอ้ย
ปลาเราต้มปลาไหลใส่เอียนสู้ครับมันนี่
อืม
อืม
นี่เห็นบ่ตรงไปไหนซื้อยัน
นั่นแล้วต้มปลาไหลใส่เอียนแล้ว
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวรถลงไปกดปลาไหลก่อน
จะไปขวดอยู่ใส่
นี่แหละพ่อสะพาน
<laughs>
ฝนเยอะฝนติดตกมันติดท่วม มื้อนั้นมันได้แม่งทั้งสีหนึ่งเนาะ ปลาไหลแม่ท่าน หลังวัด
เอาอยู่ใส่นี่
หลังวัด
ทั้งสีหนึ่ง
หลังวัดนี่หลัก
นั่นนี่ล่ะ มันไปกินกระดูกคนบ่หลายปานนี้
เว้ย
เจ้าเบิ่งตอนตอนปลาปลาเอียนมา
บ่มาเบิ่งบ่มาไม่ตาย
ปลาดุกเนี่ยนี่มันปลาไหล
อือ
ใหญ่กว่าจ้ะวะ
มื้อนั้นไปได้เขาเจ้าไปได้อยู่หุ่นตัวหนึ่งโอ้เจ็บซ้ำแขนไหม
ก็
เบิ่งไหม เบิ่งครับ
บอกว่าแม่ดาก็ด่าวะ
อือ ไงครับไงแน่จนหูมันสิออกแล้ว
ฮัลโหล
นี่
ไฟแนน
แท่งเอาไปเราไปแท่งเอา
เปิดแท่งให้จังไดคือแท่งอยู่เป็นแนวนี้
เออ
ถามเราสัมผัส
ยังไงล่ะอะไรเทียนถามเราป่ะถามเทียนป่ะ
ต้องต้องขอต้องขอของดีของเราด้วยเนาะ <laughs>
เออ แท่งแท่งนี่มันมีผาดปะแท่งบ่ถือหรอกแต่ว่ามันแล่นออกมา
แม่นบ่ <laughs> ตีเอา
แท่งแท่งเนาะ
บ่ไปเบิ่งกุตึงแหงว่านก็ได้ปลาบึกตั้งสี่ตัว
โอ้ยบุโทหะบุโทบอกเลย
ยืมรถไปมันตึกแง
แนวนี่มันเป็นทางของข่อยเด้ <laughs>
มั่งไปวันที่หนึ่งบ่ได้
เดี๋ยวมันใจจังเลย
เขาโกดังครับมากินเขา
โอ้หมู่เขาไทยเขาก็
เสียงย่างนี่
ดังแล้วเด้อหมู่ไทยลงป่าก็ได้
ยังวานครับ
สูบปลาบ่
สุปลาสุปลา
เออสูบปลาเอาหางเย็นครับจอดรถหางเย็นหน่อย
จอดรถครับหาปลาไหลครับมื้อนี้หาของกินก่อน
ยีบง ยีบง เอากับตามา
มาหาปลาเราต้องมีแนวกินครับ <laughs>
อย่างเดียว
กินอย่างเดียวกินลูกเดียว
ปลาดุกสี่ตัวตัวละสี่สิบโลว่า ว่าปลาบึกเนี่ย
ปลาบึกอยู่ไสเบิดบัดนี่ เขา
เฮ็ดตัวเหมือนเนาะมันสมเนี่ย
อ๋อ
กันไงเนาะ
ตัวละสิบโล
ตัวละสี่สิบโลนี่ว่าสี่ตัว
สี่ตัวตัวละสี่สิบโลแนวไหนนี่ สี่ตัวตัวละสิบโลสี่สิบโล <laughs> ตัวละสี่สิบโลนี่แหม่
ไป
เฮ้ยผู้ใดไปได้มาแลกนี่
ไปแล้วบ่
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเพิ่นนะ
โทรหา
อุ้ยกูเอาเจ้ามันใจกูไปใส่
อยากไปอยู่ที่ไปหาไม่อยู่
เออนี่ต้องปลาเราไปน้ำ
ไม่ได้ว่างเนาะ
อย่างนั้นจะเหมือนตัวไปใส่
เจ้าเดี๋ยว
ไปตัวปลาเราก็ไปน้ำกันตัว
ร้านเจ้าจะอยู่ไปใส่
ปืนเลยตุลา
เปิดเลย
เขาหาว่าเกียรตินี้ รอก่อน
โอ้ยเจ็ดคนจะรถน้ำยางมันจะมีอยู่
ว่าจะพี่รักก่อน
เดี๋ยวนี้ต้องรถไถแล้ววะ
เอาก็ลงกองก่อนดิ
ผู้ใด
เอาหาเอาให้เขาเกียรติอันนั้นก่อนเลยตัวจะเอาไปเกียรติตัวเสียหน่อยก่อนไหมต้องบ่ล่ะ
ผู้ใดสิเกียรติบัดนี้หันปลาเราไป
เนาะ
เออ
แต่อยู่นี่กูยังพูดเดียวสามขั้นอยู่
เอ็กซันอี ผู้เดียวสำคัญ คนสำคัญครับไปใส่มาใส่กับบ่ได้
เงินได้มาก
เอ้ ย
เงินได้มากกว่าให้เจ้าเบิดเลย
อืม นี่แล้วกู
<laughs>
เปิดช่อง ยูทูบ แล้วกูหาถ่ายน้องน้องป่า
เออเอา
อืม โอ้ยบักดำ
กูยันน้องใต้กับหลานนี่ให้น้ำกลนอยู่
อืม รถมีเฮ็ดเอาวะ
ดูหม้อหาเอาที่บัดนี้
น้องน้องก็น่ามันเมื่อใดวะว่ามันน้องใดวะ มันตัว บ่ตามซื้อดอกกูบ่ไปดอกมันบ่สมศักดิ์ศรีตรงบาทละ
มันบ่มีปลาดอก
สามพัน สี่พัน
ว่าเราได้เข้าไปในบ้านได้บ่ ไปหากันคุมทั้งนอกคุณไหม
โอ้ยไปแต่ก็บ่เห็นเขายังว่าต้องหาดอกไม้หาธูปเทียน
หกดอก
เออ
จุดถูกสิบหกดอก
จุดธูปอีก
เออ
ดูหม้อ
เออ
นี่เด้
เอออธิษฐานนี่แกมา
เออ
แวะมาแน่ว่าซั่น
อย่าหาสับเปลือเอ้ย เกาดมเอ้ย
ไปเลยก็ไปบดดินบดหินได้เงินบุญพากันไปเลี้ยงสเต็กคุณ
เออ
บู
ชาบูชาบู
เออ ว่าเอิ้นสเต็กก็ได้เว้ย
เออชาบู
เออ
สติ๊กว่าไปกินยังไงมือนึงเลยกี่วะ
นี่นะเอารถน้อยนี่มาไปโอ้ยอยากกินง่ายโพดเนาะ
แม่นโอ้ย
เนาะมือเดียวไง
งานงานบ่อึดเด้เพียงแค่ว่าหมู่มันบ่ดิ้นรน
แกบ่เฮ็ด
กูเลยเบียนาย
อืม โอ้สารเกียรติก็ไม่ได้เกียรติขี้กลับไปกลับมาใช่ไหม
มันเอาไปจอดเขาถ่ายรูปซื้อหรือมั้งนั่น
<laughs>
มันเบิดมันบ่หาร้อย
มันกดจากมันกดกระแทกมาบุญ
เออ
กดกดกดแกว่ากดอยู่
เออ
แกเราให้ป้าฟังอยู่
โอ้ยเนาะ
ปะพูดบดบดอันกดกดกดนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งรถสับหรือเบิ่งหาเงินหมื่นละหมื่น
เจ้าเบิ่งไงเจ้า
มันว่ามันไปส่งผู้สาวบ่
มื่นมื่น ไอ้ผมโทรบอกรถให้ผมจะโทรจองรถมาให้แล้ว เดี๋ยวโทรหาตะบัดอีกคน
อันไหน โอ้นี่ไงเห็นท้ายลงอันติ๊กต็อกอยู่
ลองดู เบิ่งมีโชคมีลาภบ่เคาะจากสามโบกกันนะ
อย่าอย่า โอ้ขอมีไงเหรอตัวนี้
ไงวะ
ไงแล้วไงแล้ว เอาละครับรถเกี่ยวเสียเบียร์ ตาดีได้ตาลายเสียครับ อันนี้ของขลังครับ
เอารีวิวกันคันไหนหาสิบห้า
ฮะ เฮ้ย นี่นะ โอ้ล็อกกี้ปลอมนี่นะ
เออกี่ปอม
โอ้ เอาเลยเด้อพี่น้อง
เบิ้งจะเบิ้งน้ำหวานมันไหลไหลเบิ้งมันไหลเข้ามาพี่น้องเบิ้งน้ำหวานเด้อ
อุ้ยน้ำหวานไหม
เบิ้ง
ปื๊ด
น้ำหวานไหลลงครับ
โอ้น้ำหวานมัน
นี่นี่ห้าง
มันมันเห็นห้างนี่ครับน้ำหวานไหลลงมานี่เบิ้ง
แม่น ไหลลงมาเบิ้งเออ
นี่มันไหลลงมาน้ำใสเลยนะพี่น้อง
นั่นแหละ
<laughs> อาบมาทั่วเลยครับน้ำหวานนี่เอ้ย
เออ
เบิ้งครับน้ำหวานนี่ ย่อยบกบกอืม
น้ำหวานไหลเต็มเลย นั่นแหละ
อืม
มันธรรมดา
ห่างใหญ่แห้งคำคุ้นนี่ลีครับ
นี่ขั้นนี้แหละ หอมมันจะได้เลย
สุดยอดเลย เออ
นักศึกษานี่
<laughs> เอออันนี้อันนี้ของอันนี้บอกอันนี้ที่ใส่ทุกปีบ่ขั้นนี่บ่
แม่นแค่นี้
โอ้มันครับรถมันนี่แหละ
แปดปีนี่เลย อยู่นี่
แปดปีครับใส่เครื่องยังสิแบบ
เครื่องนิสสัน
อืม
ไปก่อนที่หนู
เป็นอย่างคือถอดออก
บ่แห้ง
บ่แห้งส่วนนี้บ่ได้
อีซูก็ใส่แล้ว มิซูก็ใส่แล้วท่านนี่เปลี่ยนเครื่องมันห้องเลยเลย
นี่ แล้วคันนั้นดิ
ฮะ
คันนั้น
ห้องปลาเลย
ผู้ละคันเลยติดอยู่นี่ย่ำเกี่ยว
คนละคันเลย เกี่ยวไปเกี่ยวไป
โอ้ บัตรที่เหลือคันเดียวบัดนี้
ไปเลยคันเดียว บ่ได้ค่อยได้ย้าย
อ๋อลงแล้วก็ย่างเอาเลย
เออเกี่ยวจนสามสี่หมื่นไง
คันนี้ เสียเบียร์โม่เองครับใส่เอง เออ มีมิมมาเฮ็ดห้างอยู่พร้อม อันนี้ว่ารถซับเปลือ
แม่น
นี่นะหาเงินหมื่นละหมื่น
นี่เราเมื่อละเมื่อนึงมีเมียนมากเลย เอ๊ะข่อยเงินหลายวะ
โอ้ ซื้อมาเท่าไหร่ก่อนตอนไปเอานี่
แสนหา
ซื้อมา <laughs> ซื้อมาแสนห้า
หอดบ้านเนาะ
มันระบบกระแทกยังใส่ได้เบิดบ่นี่
ใส่เบิดทุกอย่าง
มันจะตันหน่อยๆครับนี่
สี่ตันหา
ชี้ตันหา
บวกกับเลยอีกห้าร้อย
บวกแล้วไปเลยอีกห้าร้อย
เบิ่งพวงไรเนี่ย
โอ้พวงมาลัย มันเดินหน้าถอยหลังเกียร์คันเร่งมันอยู่หม่องใดวะ
อันนี้รักเกณฑ์เนี่ย
เนี่ย
อยู่เดินหน้าก็เดินหน้าดึงถอยก็ถอยเลยเหรอ
มันเนียนบ่จาน มันสตาร์ทติดบ่นี่
ไม่มีแบต
อ๋อนี่ไปนากันอยู่ไปนาซื้อเนี่ย
แมนถอยก็ดึงถอยเลย นั่นมันล่ะ อันนั้นคันเร่ง
นี่คันเร่ง
เบรกมือ
มีหอดเบรกมือ ห่างรถเขาซะล่ะ ห่วย มันก็สิขับง่ายปานนั้นติเดี๋ยวนี้
ไอ้ ยังไม่เลี้ยวยากเลย
เบิ่งพวงมาลัยเขาไหม โอ้ยห่อนอีหลีเนาะ
ผู้ห่อนอะขนาดลมวีวียังห่อนเนาะ
ลมลมห่อนเลย
วิวเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวจัดให้
เอาจริงอ่ะ รถนี่ ยางเทียบอะ
ยังเทียบเลย
ยางสีอันบริสีสิ รถยังไง
ได้มื้อนี้ขายมื้อนี้แล้ว <laughs> ส่งพร้อม <laughs> อยู่ไกลละแวกลอยโลส่งพร้อมเรียบร้อย
เอาไปมือนึง
ฮะ
อาจมาจะเอาไปมือนึง
เออมันมันได้ยากได้บัดนี่ คันนู้นไปแล้วครับหนึ่งคันเสียเบียร์ อื้อปั่น ปั่นเขาอื่นยัง
เตรียมเงินนะ เตรียมเงินบ่
สีขาว
สีหัวเงา
โอ้ ไอเห็นเห็นเพิ่นที่ว่าเจ้าของขายเองนะ
เออ
อ๋อเห็นแล้ว
สีหัวเงา
เอาวันนี้ก็มาเหรียญยุกุดังซีเบียครับ อืม ห่อนพี่น้องจักสิไปใส่ห่อนแห้ง อ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ